สวัสดีครับมาจากกับช่องสวนพอดีกินพิณภูมิสวรรค์บ้านนา วันนี้ผมจะมาอัปเดตผักหวานที่ผมได้ เอ่อ ได้ปลูกไปคลิปก่อนๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูผลกันเลยนะครับผม
ชี้สิ นี่นะครับ <coughs> นี่ ต้นนี้ครับนี่ต้นนี้ อ่า มันโดนน้ำเยอะมันจะตายไหมเนาะเนี่ยครับเนี่ย อ่ะไป นะครับ อ่า นี่ครับ เอามันเหี่ยวเหี่ยวไม่รู้เป็นไรครับพี่น้องครับคอยดูมันจะรอดไหม อ่านี่ครับ ต้นนี้ครับติดแล้วครับติดแล้ว ครับ
ตรงนี้ด้วยครับผม
อืม
ตรงนี้
เมล็ดผักหวานเนี่ยมันมีแมลงมากิน
นี่ครับ
อืมอ่ามีใบแล้วครับมีใบแล้ว มันมีแมลงมากินตรง ผลของมันครับเนี่ย ทำให้ บางตัวไม่ติดขับเน่า อย่างอ่ะ ตอนนี้มีครับตอนนี้มีครับ นี่ครับติดครับนี่ ตรงนี้ไม่มีครับเนี่ย ไม่เจอ ครับ เดี๋ยวคอยดูว่ามันจะโผล่มาหรือไม่ครับยังหา ตอมันไม่เจอ นะครับ อืม นี่ อันนี้สวยเลยครับนี่นี่ติดแล้วครับนี่ นี่ครับที่ปลูกโดยคลิปแรกนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมและครอบครัวด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ